สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกษตรรุ่งเรืองเลิงนกทานะคะ วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องของมีดกรีดยางตรานกเงือกนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางบริษัทเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนการผลิตลงไปเล็กน้อย เปลี่ยนจากด้ามเหล็กเป็นด้ามอลูมิเนียม ซึ่งมีตัวไหนที่เปลี่ยนไปบ้าง เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ทุกท่านได้ชมไปพร้อมๆกันค่ะ
สำหรับตัวแรกนะคะจะเป็นด้ามไม้ ซึ่งด้ามไม้เนี่ยต้องบอกว่าทางบริษัทได้แจ้งเข้ามาใหม่ๆหมาดๆเลยว่าจะงดผลิตหรือว่าไม่ผลิตรุ่นนี้แล้วนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าร้านค้าหรือสาขาย่อยสต็อกไว้เป็นจำนวนมากเนี่ยก็จะยังคงมีอยู่ แต่ว่าถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยไม่มีเพิ่มแล้วนะ ซึ่งทางเราเองก็มีสต็อกอยู่นะคะ แต่ก็มีในจำนวนที่จำกัดมากจริงๆ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจหรือว่ากำลังอยากทดลองรุ่นนี้อยู่ แนะนำว่าให้รีบตัดสินใจได้เลยค่ะ
แต่ว่ารุ่นด้ามเหล็กทีนี้ด้ามเหล็กเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นรุ่นอลูมิเนียม ถามว่าต่างกันไหมก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ คือตัวด้ามอลูมิเนียมเนี่ยจะน้ำหนักเบากว่ากัน คือน้ำหนัก 400 กรัม ราคาก็จะถูกกว่ากันคือ 390 บาทนะคะ แล้วก็ด้ามเหล็กยาว 12 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะมีการปรับเปลี่ยนเหมือนกัน ในส่วนที่เป็นด้ามเหล็กนะคะ ตรงส่วนกลางท่อนกลางเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นรุ่นอลูมิเนียม ราคายังคงเท่าเดิมเลย 450 บาท แล้วก็น้ำหนักจะเบากว่ากันเล็กน้อยนะคะ ก็ประมาณนี้ที่มาอัปเดตกันค่ะ เผื่อหลายๆคน จะงงว่า เอ๊ะ ทำไมทีแรกบอกเป็นด้ามเหล็ก แล้วทำไมต่อมาเป็นอลูมิเนียมนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะในส่วนของการอัปเดตเนาะ ซึ่งมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าหรือว่าอยากจะบอกต่อทุกท่านเหมือนกัน ในส่วนที่หลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามาว่ามีอะไหล่กันบาดมีดกรีดยางของ ตรานกเงือกไหมคือชุดอะไหล่ค่ะ ก็หลายๆคนถามว่ามีไหมคือเราทางเรามีนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เป็นชุดอะไหล่เนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวอยู่แนบคลิก เดี๋ยวแนบลิงก์เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็จะได้สะดวกในการจัดสั่งในการสั่งซื้อหรือว่าในการตามหานั่นเองเนาะประมาณนี้ที่เรามาอัปเดตกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะ ยังไงพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ